สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 9 กุมภาพันธ์ กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันนี้มีมาฝาก 4 EP 4 ตัวเน้น และตอนนี้ท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 1 เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 1 เชฟฟิลด์เวนเดย์กับเบอร์มิงแฮม ห้ามพลาดในประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูล2พูลดูแฮนดิแคป เชฟฟิลด์เวนเดย์กับเบอร์มิงแฮม 2 ทีมในโซนท้ายตารางมาเจอกัน แต่อาการสถานการณ์มีความแตกต่าง เป็นเกมในเดอะแชมเปี้ยนชิพแข่งขันกันตอนตี 3 สนนราคาให้ทีมลุ้นหนีตกชั้น เจ้าบ้านต่อตามเชิงปอปา-5 จะใช้คำว่าต่อตามเชิงได้ไหม หรือ ใช้คำว่านี่ดีกว่า คู่นี้ต้องใช้คำว่าต่อตามความต้องการ 3 คะแนนมากกว่า เพราะดูแล้วเชฟฟิลด์เวนเดย์น่าจะ มีความ เขาเรียกอะไรอ่ะ ฮืออะไรเนี่ยนะเขาเรียกอะไรนะ หื่นกระหายโอ้ใช้หื่นกระหายเลย แรงไปไหม กระหายชัยชนะมากกว่า เพราะว่าความอยู่รอดมันรออยู่ เอาละเราจะเริ่มต้นเกมคู่นี้เหมือนเดิม เพราะนี่เป็นเกมลีกด้วย ไปกันที่ ตารางก่อนครับ ตารางลีกครับ นะเดอะแชมเปี้ยนชิพมี 24 ทีมนะครับ เป็นตารางลีกที่เยอะมาก 2 ทีมนี้อยู่ไหนครับนู่นเลยครับ ไม่ต้องมองกลุ่มบนครับ มองไปที่กลุ่มล่างเลยครับ เชฟฟิลด์เวนเดย์ รองบ๊วยอันดับที่ 23 มีอยู่ 23 คะแนน มีอยู่ 23 คะแนน ลำพังต้องใช้คำว่าลำพังเลยนะ ลำพัง ตามทีมในโซนเดียวกันอย่างควีนพาร์คอยู่อันดับที่ 22 ก็ปาเข้าไปแล้วถึง 5 คะแนนด้วยกัน ระยะห่างนี้ ก็ยังดูแล้วยากนะ และถ้ามองไปที่โซนปลอดภัยเลย มี 31 นั่นคือ 8 คะแนน โอ้โห เหนื่อย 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 แค่ฟังแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วนะสำหรับเชฟฟิลด์เวนเดย์แต่ถ้าอยากอยู่ต่อ เจ้านกข้าวแมวก็ต้องเอาครับ ต้องเอา ต้องลุย วันนี้เจอกับเบอร์มิงแฮมอยู่อันดับที่ 19 ของตาราง มีอยู่ 32 คะแนน ไม่ได้ปลอดภัย ไม่ได้ปลอดภัยจากพื้นที่ สีแดง จากพื้นที่ตกชั้นนะ เพราะว่าถ้ามองที่ควีนพาร์ค 28 28 กับ 32 ห่างกันเท่าไหร่ครับ 4 คะแนนเท่านั้น โอ้โห เสียวสันหลังได้เลยเบอร์มิงแฮม ทีมที่ขั้นกลางอย่างสโต๊กอย่างฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ ก็พร้อมที่จะพุ่งทะยานขึ้นไปแล้วดันเบอร์มิงแฮมลงมาเหมือนกันถ้าพลาด เพราะนั้นเกมนี้ความมันมันคือศึกหนีตกชั้น ศึกหนีการ เรียกว่า ตกชั้นนั่นแหละ เพียงแต่ว่าอาการตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้ มันยังมีความน้อยมากแต่ประมาทไม่ได้ด้วยกันทั้งคู่ นี่คือ ในตารางลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับ อันดับที่23เจออันดับที่19นะ23กับ32คะแนนเจอกันโซนท้าย ลุยต่อ ผลงาน5เกมหลังสุดของเชฟฟิลด์เวนเดย์ เหนื่อยไหมครับเหนื่อยแน่นอนครับ5เกมหลังสุดไม่ชนะเลยเสมอ2แพ้3เสมอ2แพ้3ก็ดูแล้วยังไงดีล่ะ นะดูมันก็ ท่านบอกว่าจะเน้นเอาชนะ กับสภาพแบบนี้ บอลต่อก็เหนื่อยใจนะ การลงทุนกำไรเกมเดียว กำไรเกมเดียวแล้วเป็นการกำไรในฐานะบอลรองคือเสมอได้ที่เหลือก็เจ้า1ขาดทุน3หักลบกบหนี้แล้วยืนแดนลบแบบเต็มเต็ม ควักเนื้อเต็มเต็ม แต่เชื่อว่าเชฟฟิลด์เวนเดย์คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยอยากอยู่หรอก ไม่ค่อยอยากอยู่ด้วยไม่ค่อยอยากคบหาด้วย มันเสี่ยงเกินไป นะล่าสุดก็เพิ่งโดนโคเวนที่อัด 4-1 ตกรอบเอฟเอคัพ นะแล้ววันนั้นโคเวนที่ก็เป็นหนึ่งในตัวทีเด็ด10 ดาวด้วย นะครับถ้าใครยังจำกันได้เมื่อไม่นานมานี้เอง นะเรียกว่าชวนกินด้วยซ้ำไปค่ำคืนวันนั้นนะ3ตัวเข้าหมด โคเวนที่ซาลตันพีมักนะประมาณนั้น ส่วนเบอร์มิงแฮม นะเจ้าตาลูกโลก ผลงาน5เกมหลังสุดดูดีขึ้นมาพอสมควรเลยเมื่อเทียบกับเจ้าบ้าน ชนะ2เสมอ1แพ้2แต่กันนั้นเลยการลงทุน ก็ยังคง ขาดทุนมากกว่าเพราะกำไรไป2เกม ขาดทุน2เกมครึ่งก็ เข้าเนื้อไปครึ่งคำ ก็บาดเจ็บไม่เยอะหรอกแต่มันก็บาดเจ็บแหละก็คือมันเข้าเนื้อมันไม่ได้กำไรอ่ะ นะในใครที่ตามเบอร์มิงแฮมมา แต่ก็น่าเห็นใจครับเพราะว่าไอ้2เกมที่หลุดแพ้ไปเนี่ย คือ1เลยแหละมันแพ้เลสเตอร์ ในเอฟเอคัพเลสเตอร์เป็นใครเลสเตอร์เป็นจ่าฝูงในเดอะแชมเปี้ยนชิพ แพ้กับเวสต์บรอมวิชเวสต์บรอมวิชก็เป็นทีมกลุ่มนำ ซึ่ง ก็ไม่แปลกใจอะไรที่จะแพ้ นะครับ เพราะนั้นวันนี้มาเจอทีมโซนท้ายตารางแบบนี้เบอร์มิงแฮมก็น่าจะไหวอยู่นะ เพราะว่าโดยคุณภาพทีมของเชฟฟิลด์เวนเดย์ก็ดู ไม่หนักหน่วงเท่าไหร่ นะก็ว่ากันไป นะครับนี่คือผลงาน5เกมหลังสุด ในขณะที่การเจอกัน5เกมหลังสุดในการเจอกันปรากฏว่าเชฟฟิลด์เวนเดย์ชนะมาได้1ครั้ง เบอร์มิงแฮมชนะ2ครั้ง เสมอกันไป2ครั้งเพราะนั้นในภาพรวมบอลรองเบอร์มิงแฮมดูดีกว่าเพราะแพ้แค่เกมเดียวจาก5นี่คือข้อมูลพื้นฐานที่ไล่เรียงมาตั้งแต่อันดับและคะแนนในตารางลีก ผลงาน5เกมหลังสุดของทั้ง2ฝั่ง การลงทุนของทั้ง2ฝั่ง และตบท้ายด้วยการเจอกัน5เกมหลัง นะครับเอาไว้ประกอบการตัดสินใจ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหาม มาดูตัวพูตัวแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง5ราย วันนี้เจ้าทั้ง5รายมองเกมคู่นี้เชฟฟิลด์เวนเดย์กับเบอร์มิงแฮมอย่างไร ผ่านราคาพูกันเลย ราคาพูเจ้าทั้ง5ราย เชื่อในโอกาสเสมอ เชื่อมากที่สุดในโอกาสเสมอ เพราะปรับราคาลดลงหมดเลย5รายครบถ้วนเจ้าเลือกโอกาสเสมอ มาเป็นอันดับที่1รองลงมาเจ้าเชื่อเบอร์มิงแฮม เสียงข้างมาก4-1เลือกปรับราคาลดลงในช่องเบอร์มิงแฮม แต่ในช่องเชฟฟิลด์เวนเดย์ทีมเจ้าบ้าน ที่หลังพิงฝามาจนตองเลือดเข้าตาต้องการชัยชนะมากๆเจ้าก็ยังไม่เชื่อใจ ปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมด5รายครบถ้วน กลายเป็นว่าภูอยู่กับเปรียบเสมอ ถ้าไม่จบด้วยการเสมอกัน ก็น่าจะเป็นเบอร์มิงแฮมบุกเอาชนะได้ เพราะเจ้าไม่หวั่นไหวกับเชฟฟิลด์เวนเดย์เลย ตัวแฮนดิแคปเป็นราคาเชฟฟิลด์เวนเดย์อย่างที่บอกครับต่อตามเชิง ปอปา-5ในเรทนี้เจ้าทั้ง5ราย ก็ไม่เชื่อใจบอลต่อเลยปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมดให้กำไรเพิ่มขึ้นทั้งหมดเป็นลูกศรสีเขียว ในขณะที่บอลรองเบอร์มิงแฮม เจ้าทั้ง5รายกลับไว้เนื้อเชื่อใจบอลรอง ปรับราคาลดลงทั้งหมดให้กำไรน้อยลงทั้งหมดเป็นลูกศรสีแดงครบถ้วนกระบวนความ เพราะฉะนั้นด้วยตัวพูด้วยตัวแฮนดิแคป เจ้าเลือกยืนอยู่กับบอลรองเบอร์มิงแฮมชัดเจนมากๆและเมื่อบวกรวมกับข้อมูลพื้นฐาน ไม่ว่าจะเรื่องอันดับและคะแนนในตาราง ไม่ว่าจะเป็นผลประกอบการ ผลงานการลงทุน และที่สำคัญคือการเจอกัน ที่เบอร์มิงแฮม5นัดหลังสุดแพ้ให้แค่เกมเดียวชนะ2เกมแล้วก็เสมอ2เกม ยืนอยู่ในฐานะบอลรองนี่อิ่มเต็มๆเพราะนั้นเมื่อบวกรวมกันแล้ว บอลโอเค ขอไปครับ บอลโอเคขอเลือกสวนรองเบอร์มิงแฮม เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาวครับ รองเบอร์มิงแฮมนะครับเป็นตัว10ดาวตัวแรก เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่1 ใน EP 1 ประจำค่ำคืนวันศุกร์นี้ สวนรองเบอร์มิงแฮมแจ่มว้าวนะฮะ สำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้รับฟัง EP 2 EP 3 EP 4 ก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วน ขอบพระคุณมากๆครับ